กรรมการที่เคารพครับ ผมนายกรรมวิทย์บุรณานนท์
กับผมนายกิติศักดิ์ยิ้มโฉม
วันนี้กลุ่มของผมขอนำเสนอโครงงานเรื่อง Aquacell for Agriculture ครับ
คุณรู้หรือไม่ครับประเทศไทยมีการใช้น้ำในภาคเกษตรสิ้นเปลืองมากแค่ไหน ประเทศไทยนะครับได้มีการใส่ใจด้านการเกษตรมากยิ่งขึ้น และยังมีรูปแบบการเกษตรที่หลากหลาย ซึ่งทำให้เกิดปัญหาการใช้น้ำที่มากขึ้นตามมา เมื่อเทียบกับสถิติการใช้น้ำของประเทศไทยนะครับเราพบว่าประเทศไทยใช้น้ำในภาคการเกษตรมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำทั้งหมด ซึ่งจะส่งผลให้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำและการ สิ้นเปลืองน้ำโดยใช่เหตุนะครับ และผู้คนในยุคปัจจุบันนะครับได้หาวิธีลดการใช้น้ำในภาคการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการคิดค้นเรือเพาะปลูกนะครับ แต่ก็ยังเป็นการแก้ปัญหาที่ยังไม่มากพอ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทางคณะผู้จัดทำจึงสนใจจัดทำหน้าม่านน้ำอควาเซลในเรือเพาะปลูกเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการลดการใช้น้ำและยังเป็นการสร้างความชื้นและลดอุณหภูมิภายในเรือนเพาะปลูกได้อีกด้วยครับ โดยการออกแบบม่านน้ำอควาเซลนะครับ เราได้ศึกษาจากรูปแบบของหกเหลี่ยมรังผึ้งซึ่งเราพบว่าเมื่อนำรูปแบบหกเหลี่ยมรังผึ้งมาต่อกันจะไม่มีช่องว่างเหลืออยู่ และมีปริมาตรรองเป็นอันดับสองของทรงกลมครับ
ครับคำถามวิจัยนะครับโรงเรือนเพาะปลูกที่มีการติดตั้งม่านน้ำอควาเซลกับโรงเรือนเพาะปลูกที่ไม่ได้มีการติดตั้งจะมีอุณหภูมิและความชื้นแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรครับสองก็คือม่านน้ำอควาเซลสามารถลดอุณหภูมิได้หรือไม่ครับ ครับต่อไปเป็นวิธีการดำเนินการวิจัยนะครับหนึ่งก็คือเราได้ศึกษาและออกแบบรูปร่าง ของเซลล์ที่สามารถกักเก็บโมเลกุลของน้ำไว้ภายในเซลล์ไว้ได้นานและมากที่สุดครับโดยเราได้พบว่าหกเหลี่ยมรังผึ้งที่มีความกว้าง ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตรและยาว หนึ่ง เซนติเมตรสามารถกักเก็บน้ำไว้ได้นานที่สุดครับสองก็คือเราได้ออกแบบระบบหมุนเวียนน้ำให้น้ำเนี่ยไหลอย่างต่อเนื่องและสามารถประหยัดน้ำได้มากที่สุดครับสามก็คือเราได้ออกแบบการติดตั้งม่านน้ำอควาเซลภายในโรงเรือนและสี่ก็คือเราได้นำอควาเซลไปใช้ภายในโรงเรือนจริงๆครับ ครับต่อไปเป็นการทำงานของ ม่านน้ำอควาเซลนะครับหนึ่งก็คือเมื่อเซ็นเซอร์ที่อยู่บริเวณหน้าเครื่องจับได้ว่าอุณหภูมิภายในโรงเรือนเพาะปลูกสูงขึ้นบ่อสมองกลก็จะสั่งให้เครื่องปั๊มน้ำที่อยู่ในช่องกักเก็บน้ำข้างล่างปั๊มน้ำไปยังช่องกักเก็บน้ำข้างบนและเมื่อน้ำในช่องกักเก็บน้ำข้างบนเนี่ยล้นน้ำก็จะไหลผ่านม่านน้ำอควาเซลน้ำบางส่วนก็จะถูกกักเก็บอยู่ภายในม่านน้ำอควาเซลและถูกพัดลมไอน้ำที่อยู่ข้างหลังเป่าอุณหภูมิเข้าไปภายในโรงเรือนเพาะปลูกทำให้อุณหภูมิภายในโรงเรือนเพาะปลูกเนี่ยเย็นขึ้นครับส่วนน้ำที่ไม่เกาะติดก็จะไหลลงสู่ช่องกักเก็บน้ำข้างล่างครับ ครับผลการวิจัยนะครับ โดยเราได้ไปทดสอบการใช้น้ำนะครับ พบว่าม่านน้ำอัลฟาเซลสามารถประหยัดน้ำได้ถึง ยี่สิบสามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการ ปล่อยน้ำโดยไม่มีม่านน้ำอัลฟาเซลมารองรับนะครับ
สรุปผลการทดลองนะครับ จากการทดลองใช้ม่านน้ำอัลฟาเซลครับเราพบว่าเมื่อเราเปิดเครื่องทิ้งไว้หนึ่งนาทีอุณหภูมิลดลงได้ถึง ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส และเมื่อเราเปิดเครื่องทิ้งไว้นานถึง สามสิบ นาทีอุณหภูมิภายนอกลดลงถึงสาม สามองศาเซลเซียส จากการทดลองนะครับเราพบว่าม่านน้ำอัลฟาเซลมีประสิทธิภาพในการลดการใช้น้ำและการลดอุณหภูมิได้จริงครับ จากการนำมาใช้งานจริงนะครับ เราได้รับคำแนะนำจากคุณครูหมวดวิทยาศาสตร์และคุณครูหมวดการงาน ให้มีการปรับปรุงการส่งน้ำให้มีการกระจายตัวของน้ำในทั่วอัลฟาเซลครับ
ครับกลุ่มของผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ